สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่วัดสวนแก้วนะครับ เนี่ยด้านนี้ก็จะเป็นประตูสามนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปในวัดสวนแก้วไปเดินชมบรรยากาศกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะไปเดี๋ยวเดินเข้าไปด้านนี้กัน ก่อนอื่นเราก็จะต้องเข้าไปสแกนอุณหภูมิก่อน สวัสดีครับตอนนี้ซันอยู่ที่วัดสวนแก้วนะครับตอนนี้เราจะมางานเที่ยวงานมะม่วงยายกล่ำนะครับแล้วก็อีกสามเอ่ออีกกว่าสามสิบชนิดเลยนะเชิญด้านในนี่ของวัดสวนแก้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า บรรยากาศภายในงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่เลย มะม่วงมะม่วงยายกล่ำ มันเป็นของดีนนทบุรีนะอันนี้เป็นแบบยำมะม่วงก็มี โหเนี่ยอุ้ยหอมมากเลยทุกคน <laughs> หอมมาก มะม่วงยายกล่ำ มีชมพู่ก็มีมะม่วงแช่อิ่มนะครับชุดละยี่สิบบาทมะม่วงกวนอุ้ยมะม่วงแอปเปิลกิโลละห้าสิบ โอ้ ดูมะม่วงแอปเปิลลูกใหญ่มาก อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดินดู ด้านนี้ก่อน อันนี้เป็นของทางวัดนะครับมะม่วงหงไข่เทอร์มะม่วงหงไข่เทอร์กิโลละหกสิบบาทนะครับ นี่มะม่วงหงไข่เทอร์ขอดูก่อนโอ้มันเป็นแบบ เป็นลูกเล็กๆอย่างนี้เนาะเนี่ยมะม่วงหงไข่เทอร์เนาะ เฮ้ยเนี่ยกิโลละหกสิบบาท อันนี้เป็นมะม่วงมันขุนสีนะครับกิโลละสี่สิบบาท มะม่วงมันขุนสีก็จะเป็นแบบลูกยาวๆแบบนี้ มะม่วงมันขุนสี อันนี้มะม่วงเขียวเสวยใหญ่นะครับ กิโลละสามสิบห้าบาทสามกิโลร้อยนะครับเนี่ย มีอย่างนี้ ด้านนี้ก็จะเป็น มะม่วงขายตึกนะครับ กิโลละสามสิบห้าบาทเหมือนกันสุกแล้วด้วยเนี่ยมะม่วงขายตึกนะครับ หอมมาก อืมน่ากินมากมะม่วงขายตึก สามกิโลหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะ อันนี้ก็น่าจะ อยู่ประมาณนี้ เนี่ยภายใน บริเวณวัดสวนแก้วนะครับเขาจะมีแบบเยอะแยะเลยมะม่วงต่างๆพันธุ์ต่างๆเดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านนี้กัน มีมะม่วง มะม่วงมะม่วงมะม่วง อ่าเดี๋ยวลองดูด้านนี้กันอันนี้ก็จะมีแบบร้านผักนะน้ำเต้าร้านผัก ชนิดต่างๆ สวรส สวรส กิโลกรัมละเจ็ดสิบ มะยงชิดก็มีมะม่วงยงชิดกล่องละหนึ่งร้อย อันนี้เนี่ยมะม่วงยายกล่ำนะมะม่วงยายกล่ำกิโลละห้าสิบบาท อืม เยอะมากเลย อันนี้นี่ มะม่วงยายกล่ำกลางกิโลละสามสิบห้า เต็มเลยทุกคนก็สามารถที่จะมาซื้อที่งานได้นะเขาจะมีตั้งแต่วันที่ หนึ่งวันที่หนึ่งจนถึงวันที่เอ่อสิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับอย่างมะม่วงยายกล่ำกิโลละห้าสิบบาทนะครับ อ๋อเยอะมากเลยเนี่ยด้านนี้ก็มีด้านนี้ก็มี อันนี้ก็ มะม่วงแก้วขมิ้นกิโลละยี่สิบห้า อันนี้ก็จะมีแบบงานมะม่วงอย่างเดียวเลยนะเนี่ยเยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นมะม่วงอะไรเอ่ย อ๋อมะม่วงขายตึกนะครับ มะม่วงขายตึกกิโลละสามสิบห้าบาท หนุนยายกล่ำเยอะมาก มะม่วงนนทิพย์นะครับมะม่วงนนทิพย์กิโลละสิบห้าบาท ราคาถูกมากเลยนี่ เนี่ยมะม่วงยายกล่ำเยอะมากเลยหอมมากเดี๋ยวเราต้องซื้อสักแบบ สองสามโลเนี่ยซื้อกลับไปกินบ้านเนี่ยเป็นมะม่วงแบบพันธุ์ของนนทบุรีนะเนี่ยมะม่วงยายกล่ำเนี่ยเล็กยี่สิบบาทเองนะ <laughs> ลูกเล็กๆก็จะมีแบบเยอะแยะเลย มะม่วง เดี๋ยวเราพาไปดูด้านนู้นก็มีร้านด้านนู้นก็มี เนี่ยมะม่วงยายกล่ำ อ๋อ มะม่วงเขียวเสวยกิโลละสามสิบห้า มะม่วงอกร่องกิโลละหกสิบ เนี่ยบริเวณด้านหน้าของ เอ่อโซนประตูสามนะครับ มีเยอะมาก เนี่ยถ้าใครสนใจก็มาที่งานได้นะ อืมมะม่วงเยอะมากเลยทุกคน มะม่วงยายกล่ำมะม่วงอะไรเงี้ย ยายกล่ำกลาง นี่ ผักผลไม้ โอ้ น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย หอมมากเลยมะม่วงยายกล่ำ เนี่ยหอมมาก เดี๋ยว เราไปเดินแบบดูบรรยากาศต่างๆก่อนนะแล้วค่อยมา เดินซื้อเนี่ยมะม่วง เขาจะมีขายแค่สิบสามวันนะทุกคน วันที่หนึ่งเมษายนถึงวันที่สิบสามเมษายนนี้เท่านั้นนะครับที่วัดสวนแก้วนะถ้าใครสนใจก็อย่าลืมมาช้อปปิ้งมะม่วงของนนทบุรีมะม่วงดีนนทบุรีนะครับไปเลยประมาณนี้นะครับ นี่เดินมาด้านในก็มีนะเดินมาด้านในเป็น ผลไม้นี่มีมะม่วงนะครับ โอ้ หอมมาก ดู มะม่วง อันนี้ก็ของกิน เนี่ยมะม่วงขายแบบเต็มเลย เมี่ยงคงเมี่ยงคำ อ๋อเดี๋ยวเราไปเดินดูด้านนี้ อ๋อนี่ตรงนี้ก็มี ร้านขายมะม่วงของวัดนะครับ มะม่วงไง โอ้โห มีกล้วยด้วยมีหอมแดงมีอะไรอย่างเงี้ย มะม่วงยายกล่ำใหญ่โลละห้าสิบบาท นี่ มาดูในมะม่วงมะม่วงยายกล่ำใหญ่ ห้าสิบห้าสิบ ด้านนี้ก็มี เยอะแยะเลย เดี๋ยวลองดูด้านนี้ เนี่ยก็คือ ถ้าใครอยากมาซื้อของนะ มาแบบซื้อของกินของใช้ได้เลยเนี่ยชมพู่เพชรกิโลละเจ็ดสิบนะครับ ชมพู่ทองสามสีหกสิบหอมแดงก็มีขาย สวรสเนี่ยโลละเจ็ดสิบบาท อุ้ยเต็มเลยเนี่ยมะม่วงอ่ะ นี่มะม่วงไข่ตึกกิโลละสามสิบห้า อ๋อมะม่วง แอปเปิ้ลมะม่วงอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้มะม่วงอะไรนะ มะม่วงเขียวเสวย โอ้ย เยอะมากเลยทุกคน ถ้าใครแบบสนใจนะสามารถที่จะมาเดินช้อปปิ้งมะม่วงได้นะมะม่วงยายกล่ำนี่เป็นมะม่วงที่มีชื่อเสียงของนนทบุรีนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะมาช้อปปิ้งได้นี่มะม่วงยายกล่ำใหญ่อันนี้กิโลละห้าสิบบาทนะครับ ดูแบบ เยอะมากมีหอมแดงขายด้วย บริเวณงานด้านหน้าตรงประตูสามก็ได้หรือว่าจะเดินเข้ามานิดหน่อยก็ได้นะครับมีขายเยอะมากเลย เนี่ยเดี๋ยวพาเดินดู อันนี้มะม่วงเขียวเสวยกิโลละสามสิบห้าบาท โอ้โหดู เยอะแยะเลยอะ เนี่ยประมาณนี้นะทุกคน ก็ จะมีประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสามเดือนเมษายนนี้นะครับอย่าลืมมาช้อปปิ้งมะม่วงกันนะตรงนั้นก็จะมีแบบตลาดมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปไหว้พระทำบุญก่อนนะ